สวัสดีครั
สวัสดี
บยินดีต้อนรับสู่ Paul's Selection ช่องของคนช่างพลเชิญเพื่อนๆมาวันนี้มาลองดมน้ำหอม สาม ตัวใหม่จากแบรนด์ Les Bonjours นะพอเองซึ่งถ้าเพื่อนๆได้ลองตามดูเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วในคอลเลกชันนี้เลยเอ่อเป็น
อืม
reference collection ของเราจะมีทั้งหมด เก้า กลิ่น เนาะ
อืม
ตัวนี้เป็น สาม กลิ่นสุดท้าย
อืม
อืม
แล้วก็ ลองเดาดูซิว่าจะมีสีอะไรบ้าง
อ่า อ๋อยังอยู่ที่คอนเซปต์เรื่องสี
ใช่ใช่เพราะมีทั้งหมด
อ๋อ
เก้า กลิ่น เก้า สี
เก้าสีอ๋อ
สีเหลือง ก็ยังไม่มีไงไม่เห็นก็เลยคิดว่าต้องมี
ต้องมีต้อง ถูกต้องถูกต้องต้องมีสีเหลือง
ก็มีสีเหลือง
อะไร
สีม่วงไหมฮะ
สีม่วงไหมเออสีม่วง
ไอ้สีม่วง
โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามีสีอะไรบ้าง แต่อันนี้คือเป็นสูตรที่ยังไม่เติมสี
อ่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็จะเดาเดาได้ยากหน่อย
า
อ๋อโอเคโอเค คือจะให้ดมแล้วเดาว่ามันคือสีอะไร represent สีอะไร
ใช่แล้วก็เป็นกลิ่นแนวไหนยังไงเอาออกไหมเนี่ย
ได้อยู่ เอา
เรียวไหมเรียว
ทำตัวเอง
ว่าเพิ่งเพิ่งบรรจุ
ใหม่ใหม่ใหม่ไปหน่อย
ใหม่หน่อย
ใหม่สุด
ใหม่สุดๆเพิ่งมาถึง
อ๋อก็เอางั้นเอาเปลี่ยนขวด
อ่า
เอาอันนี้ก่อน
อ่า
เอาสีนี้ก่อนครับ
งั้นเอาตัวที่ยังปุ๊บไม่ได้ให้แพทมาช่วยปุ๊บไหมเผื่อมันจะไหล
อ่า
โอเค
อ่า
โอเคครับ
อ่า สีอะไร อ่ะพร้อมหนึ่งสองสาม
ปั๊บห้าตอบ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ที่กลิ่นก็น่าจะได้ยินได้กลิ่นแล้วนะฝั่งนี้
ค่อนข้างเบลอนิดนึงเหมือนกัน
สีเทา
มันแอบบินมาฝั่งนี้นิดนึงเหมือนกันนะ
เดี๋ยวมัน
ทางนี้ไม่ได้กินอะไรเลย
จริงเหรอ
เดี๋ยวมันมีอะไร
ใช่
อะไรวะ
ตอนนี้มันได้กินตัวเอง
เอ๊ะนี่
ฉีดก่อนอันนี้
อืม
อันนี้กลิ่นคนอื่นหรือเปล่า
ใช่ปะ
ใช่
เดี๋ยวเริ่มตี
ทางนี้ได้กลิ่นมะม่วง
ได้ผมได้เหมือนแฟรงเจพานี่
จริงเหรอ
ก็เลยมองว่าอาจจะเป็นสีเหลืองแบบ
อ่าฮะ
เหลืองแก่ๆหน่อย
โอเค
เออ
อ่ะส่งต่อ
ตื่นเต้นจัง
อุ้ย
สีอุ้ยไม่มีนะคะ
ชอบนะ
อ้าว
คือ สีในหัวไม่เห็น
อืม
แต่ชอบ
ไม่น่าผวนเลยอ่ะ
ให้ feel ประมาณไหนอะ
โหก็คือพอพอด้วยความที่เดียชอบมันก็เลยวนกลับไปที่เรื่องของแบบ spicy แบบ ติดสมุนไพรติดแบบ เอาจริงๆมันเหมือนแบบ Lavender แรงๆอ่ะที่ผสมกับแบบยูคาลิปตัสหรืออะไรอย่างนั้นอ่ะอือ แต่จริงๆมันมีความเหลืองซ่อนอยู่ไงไม่รู้อ่ะพูดไม่ถูก
นี่คิดนึกถึงสีเขียวครับ
อืม
แต่เขาทำสีเขียวออกมาแล้วไงเธอเธอจะเอาเฉดอ่อนเฉดแก่ใช่ไหม
จะทำสีเขียวแล้วเหรอ ไม่งั้นก็อาจจะเป็น มันก็อาจจะเป็นสีม่วงก็ได้
วนๆกลับมาหาฉันหน่อยแป๊บหนึ่ง
กำลังจะบอกว่าคิดถึงสีม่วง Lavender อะไรอย่างนี้เหมือนกัน
อืม
อ่า อ่ะเดี๋ยวรอแก้วน
เราใช้แก้วเลือกเลยได้ป่ะนี่
<laughs> แล้วก็ represent สี
ยังยัง
ชอบสิ่งนี้มาก
โอเคมันจะมีสามสีที่เหลือคือสีเหลืองสีม่วงแล้วก็สีดำ
เฮ้ย
อืม
ก็ใกล้อยู่นะของ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละตัวสีอะไรอย่างไร
เราบอกเทา อันนี้อะไรอะคะนี่สีอะไร
แล้วเราจะแก้ปัญหาขวดสุดท้ายยังไง
เอาได้ละกดได้ละ
อ๋อได้อ๋อโอเค
เมื่อกี้
อันนี้คือที่ขวดกดไม่ได้ใช่ไหมอ่ะเริ่มเลยครับ
แล้วว่าอันเนี้ยเหลือง คนอันอันแรกน่าจะเป็นเหลือง
แอบ แอบนึกถึง เออเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะมันคืออะไรนะหลุกเหลืองม่วงดำ
ใช่
อืม
กลิ่นเนี้ยครับแอบนึกถึง
จริง
Springtime in the Park ที่ที่คุณพรเคยเคยทำแล้วหนึ่งครั้งครับโดยที่ครั้งเนี้ยจะออกเป็นแบบ aromatic salicylate fougère ที่แบบชัดเจนมาก
อุ๊ย
ๆไอ้กลิ่นนั้นนะครับ
วิเคราะห์ละเอียด
โอเคตัวแรกใช่ไหม
ใช่
ความละเอียด
อันนี้อันนี้เหมือนรู้สึกว่ามันเป็นสีเหลืองเพราะมันมีความเหมือนมีน้ำน้ำผลไม้เหมือนที่เรากิน
เฮ้ย
เฮ้ย
สักอย่างหนึ่งอะ
อุ๊ย
เอ้ยอ๋อเป็นอ๋ออ๋ออ๋อมาอีกแล้วมันเป็นเหมือนเจเอ่ออะไรนะเจเล่
เจเล่
สักอย่างอะไรสักอย่างแบบ
เนี่ยจริงๆคือเวลาอะไรอย่างเงี้ย จะเห็นแบบจากรายการนี้ก็ตามหรือในเพจนะครับการแบบเห็น perception ของมนุษย์แต่ละคนมันสนุกมากจริงๆนะแล้วมันแบบมันกว้างมากแล้วไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆอะเรื่องของ perception อะ
แล้วมันไม่มีถูกไม่มีผิด
ใช่ใช่ครับมันเพราะว่ามันคือ perception ของแต่ละคนอะ
มันประสบการณ์ชีวิตไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
จริงๆเหมือนเจเล่
เจเล่
สักอย่างกับมีเยลลี่แต่แรงๆหน่อยอะแบบ แต่เราว่าอันนี้มันเหมือนเป็นสีเหลืองคิดเองนะเพราะมันดูบางๆ
มะม่วง
อืมมะม่วง
กว่า
มะม่วง
มะม่วงมาจากอันนี้ด้วย
อาจจะเป็นไปได้ต้องคิดถึงมะม่วงนะแต่ก็แอบคิดถึงแบบมีความแบบ
ฉันถึง Lavender
Lavender ด้วยแหละ
<laughs> อ้าว
แต่มันก็แอบติดความไอ้นี้ด้วยนะ
เอาละ เอาละ
ความแบบ มืดมืดดำดำบางอย่างอยู่ในนั้นด้วยนิดนึงอ่ะ
Lavender
เอาละ
มั่นไงอายเหมือนนะคนดูเยอะเหมือนกันอายเหมือนกันมั่นมั่นว่า
เอาละ เอาละ
ก่อนไม่มี Lavender สักแอะเลย
Lavender
อ้าวนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เพราะมันมีเหลืองมีม่วงมีด
ใช่ไอ้ว่านี่เหลืองยังยืนยัน
มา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 
ในในผู้ในผู้ที่ไม่ค่อยรู้
อาจจะเป็นอาจจะเป็นแคริเซกก็ได้
อืม
เออ
ำอันเนี้ยก็มีหนึ่งเหลืองหนึ่งม่วงหนึ่งด
ในผู้มาใหม่
อ่า
อันนี้น่าจะม่วง
อ่ะแต่ก็เห็นด้วยว่า Lavender แล้วก็โรแมนติก
อันนี้มี เอ่อมีเย็นเย็นติดให้เราด้วยแหละ
เราทายว่าสิ่งที่สองคือสีเหลือง
อืมอืมอืมเหลืองเพราะว่าเหลืองเหมือนกัน
เฮ้ยอ่ะ
ำสุดท้าย
อ่ะคำศัพท์วันนี้เราจะมาสอนคำว่าโชโง่
experience
เพราะว่าพูดเก่งมากเหลือเกินแต่ละคน
อุ๊ย อ่ะ
ลองลองดู
เรากลับอ่ะเริ่มรู้สึกแล้วอันที่หนึ่งม่วงอันที่สองเหลือง
อ่ะปึ๊บ
อันไหนคือหนึ่ง
ไม่หยุดอีกนะ
ดำ
ยังไม่หยุดอีกนะ
เลย
ย่างก็พยายามอยู่ประหนึ่งว่าตอบชนะเราจะได้อะไรซึ่งก็ไม่ได้อะไร
ใช่
จะตอบผิดโดนนะ
อันนี้ สำหรับเอคือแบบ ไม่ไหม้หน่อยแต่ว่าถ้าถ้าเทียบเป็นสีนะอันนี้ดำ
อ่า
แน่ๆ
อ่าถ้างั้นเขาดำแล้วเรามา
เพราะมัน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 ดู dark dark มันดูมืดมืดมันดู
ขนมเปียกปูน
ม่วง
ที่เป็นสีดำอะ
อ่า
มีคน
ขนมเปียกปูนที่เป็นสีดำ
ฉันได้กลิ่นเพียงควรชวนเราเบาๆเนี่ยหรอเนาะ
ใช่น้ำน้ำน้ำแช่ด่างอันนั้นน่ะ
อุ้ย
แต่เหมือนจะดีนะเหมือนรู้สึกดีกับมันเหมือนกัน
เออ ดี
อืมใช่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 
ถ้าสามกลิ่นเนี่ยรู้สึกดีกับกลิ่นสุดท้ายนี้
ใช่
มันมี ความเท่มันมีความแก่เท่ๆเหมือนกัน
น้ำปูนใส
ใช่
น้ำปูนใสที่
น้ำ
อ๋อ
ที่
ปูนใส
น้ำปูนใสที่ที่ใส่แบบ smoke เข้าไปอ่ะเออ
ใช่ใช่ใช่
อืม ผมดมแล้วเหมือนแบบ เหมือน กำยาน เหมือนเผาแล้วแบบ
จะฉีกหน้าแล้วเหรอ เฮ้ยแรงเหมือนกัน
อืมเหมือนควันกำยาน
งงว่าเมื่อกี้ฉันเสียงดังเหมือนกันนะที่พูดว่าน้ำปูนใสใส่ smoke อ่ะ
ควันน้ำอยู่
ก็เข้าใจได้เพราะ smoke มุมหนึ่งก็คือ incense ก็คือ
แต่ว่าดมดม
อยากไปไก่เกลี่ยเหรอ
ได้
คำแรกก็คือ Leather เนาะหนัง
หนังเหรอ
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ม่วงพี่พอจับไว้ก่อน มันใจมันมามันขอขอดมนี่ก่อนอีวาลูอีกอุ้ยขอโทษพี่พอสไปนี้คุโรบุตะขอโทษนะคะ
ไปบ้านหน้าปังพูดเก่งจะมาตบที่นี่ไม่ได้นะ
ดีไหม
คุณพุตาคืออะไรนะ
ต่างคือหมูกระทะ
เอ้ยเอ้ยก็ก็คือ spice คือ
อ๋อ
spice บางตัวถ้าแบบใส่แบบมันจะเลยมีกลิ่นเหมือน
อันนี้ฉันว่าเหลือง อันนี้ฉันว่าม่วง
เรากำลังทำอาหารหมูคุโรบุตะ
อันนี้เหลืองอันนี้ม่วง อันนี้ดำอ่ะมันมัน
โอเค smoky leathery
อืม
อันนี้เหลือง
แต่มัน smoke แบบค่อนข้างชัดอะ
ใช่ไหม
อันนี้เหลืองแน่นอน
แล้วมันมันมา
ม่วง
ก็
พร้อมกับ
เหลือง
ม่วงอ่า
มะม่วงอ่ะมะม่วง
น่าจะก็เขียบคล้ายๆกันนะม่วงนะอันนี้ม่วง
เหลือง อืมม่วง
spice
ใช่ไหม
อืม
อ่า
อืม
โอเคโอเค
อันสุดท้ายดำ
แล้วเดี๋ยวรอดูเลยฝั่งเนี้ยมั่นใจกันมาก
แต่ละคนก็คือมันตุ๊บ
แล้วก็พลิกหมด
อ่า
แบบ
ตุบหมด
น่าจะ
พลิกกันหมดสรุป
ทาน
แล้วเราไม่แล้วเราไม่โทษตัว
สรุป ไอไอที่แพทบอกม่วงอะม่วงจริงไหม
ไม่แล้วสุดท้ายเราไม่โทษตัวเองเขาจะบอกที่พอปรุงไม่ได้เป็นสีตรง
เออเธอตอบไม่ตรง
แบบโทษคนอื่น
ใช่แล้ว
คำถาม
ใช่แล้วสิ
เราเป็นชาวเราเป็นชาวเน็ตเราจะไม่โทษตัวเองเราจะโทษแบบต้นต่อไปเลย
เออ
ตัวเนี้ย
ใช่
ตัวนี้เราตั้งชื่อว่า Embrace of Lavender
เฮ้ย
ใช่ไหมใช่แพทบอกม่วงถูกไหม
ลองดม
เห็นไหม
ไม่ค่ะ
ดมก่อนใช่ไหม
ไม่ขายขี้หน้าชาวบ้านแล้ว
ไม่ไม่ขายขี้หน้าไม่มีอะไร
ใช่ม่วง ใช่ม่วงใช่ไหม
ม่วงม่วงม่วงอะไรแบบนี้
ม่วงอันนี้อ้อมกอดของ Lavender
โอเค
อืม น่ารัก
อืมใช่
Lavender
ดี
ใช่ใช่อยู่ใช่อยู่ใช่อยู่
คือม่วง คือมันให้ความคือความตั้งใจเนี่ยเป็นแนว
น่ารัก
musky Lavender
อืม
ที่มันให้ความ
อืม
อ่าใช่
นุ่ม
อืม
นุ่มแบบนุ่มน่ากอดสะอาด
อืม
แอบ
แล้วตัวเนี้ยจริงๆใช้
เอ็น
essential oil
เยอะมาก
เยอะมาก
เยอะมากใช่
ใช่เพราะมันได้กลิ่นแบบ
แบบ
เหมือน Lavender แบบอย่างนั้นเลยฮะ essential oil
ใช่ครับ ใช่ แล้วมันแล้วมันแล้วมันประกอบได้แบบ
สบายใจ
เรียบร้อยน่ารักด้วยครับมันแบบว่า
อืม
แค่แค่แบบที่จำเป็นให้มันรู้สึกว่ามันเป็นแบบอารมณ์
อืม
อโรมาติก
แบบ Lavender ติดมักบางๆเขียวหน่อยๆมันธรรมชาติมากครับ
อืม ติดผมก็ติดมีความติดสาบกำลังดีไม่ได้แบบถ้าไม่สาบเลยก็จะแบบเหมือน artificial นะเหมือนสังเคราะห์แต่ถ้าสาบเยอะไปก็ใช้ยาก
อ่ะ มาลองเฉลยกันดีกว่าว่างามหน้าไหมอ่ะ
อันนี้คือ คือ Lavender ตัวคือเรียกคอลเลกชันเราตั้งใจสำหรับใช้ summer
อ่า
อื
ฮะ
ให้ใช้ง่ายๆ
ม
อืมอืม
สะอาดคือเหงื่อออกแล้วไม่ตาย
อืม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 
อืม ได้อยู่นะเหมือนแบบเหมือนแบบทูพีซแล้วก็อาบแดดฉีด อะไรอย่างนั้น
แต่อาจจะปลิวเร็วหน่อยตัว Lavender เนาะอาจจะปลิวไว
อืมอืม
อืม
สีดำ
โอเคอยากคัดหลัง
ใช่ไหม
ตัวนี้คือสีเหลือง
เย้
นี่นี่ใช่ใช่ใช่
เย่เราก็ถูกเราก็
สีเหลือง
พวกเราไม่ขายขี้หน้าแล้ว
ถูก
ต้องบอกว่าแล้วคนปรุงก็ดีใจนะว่าสื่อ
ว่า
อ่าใช่แบบ
ว่าสื่อตรง
อืมมันเป็นอืม
เพราะตอนที่แบบว่าแชร์ความเห็นกันแบบมันๆพี่พอก็ลุ้นเหมือนกันใช่ไหมครับ
นิดนึงเขาส่งผลิตเรียบร้อย
<laughs> ฉันปรุงสำเร็จไหม
เออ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  ได้
ตัวนี้เป็น Cistus
อืม
ก็คือภาษาไทยเรียกว่า Rock Rose
ล็อกโรส
อืม
อ๋อซิ
กุหลาบหิน
ซิตัสตัส
Cistus
กุหลาบพันปี
ซีสตา
เป็น Labdanum ส่วนใบดอก
ใช่
อืม
อืม
คือตั้งใจอยากจะได้สีเหลืองที่เป็น citrus ที่ไม่ใช่ citrus
อืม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 
อืม
อ่านไม่ออกครับมันมี
ใช่ ใช่
มันให้ความรู้สึกแบบมะเฟืองเบาๆอ่ะ
มันมี ใช
อืม่
แต่ต้องบอกว่าตัวนี้ใช้
อืม
citrus เยอะมาก
จริงเหรอไม่บาดเลย
อืม
เยอะมากแต่ว่าเอา Cistus มาเบรก
อ๋อ
แล้วทำให้มันมีความ
อืม
woody มากขึ้น แล้วก็
อืม
อืม
มีความ animalic ความ incense ต่างๆออกมา
อืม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  ชอบจังชอบอันนี้ตรงที่แบบมันเป็น citrus แต่มันไม่ใช่ citrus แบบ citrus อย่างเงี้ย
อืม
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 ใช่มันไม่มันไม่ความคมเลยครับคือมันคมช่วงแรกที่มันมันเป็น
แล้วก็
nature ที่ของแบบของน้ำหอม citrus เนาะแต่อันเนี้ยมันจะรู้สึกว่าเปรี้ยวนุ่มๆละมุนละมุนฝาดฝาดนิดนิดๆไป
อืม
อืม
เรื่อย
มันคือผลไม้แบบสีเหลือง คือคุณตัด citrus ออกไปเลย แต่ประเด็นคือมันคือผลไม้สีเหลือง จะมะเฟืองจะลูกจันทร์จะ
ๆอืม
อะไรก็ตามที่มันปนๆน่ะนึกออกไหมแบบที่มีเปลือกสีเหลือง
มาฝึก
อืมอืมอืม
อ่ะมันจะให้กลิ่นแถวๆเนี้ย
อืม
ใช่
มันมีความเหลืองความเขียวแบบนั้นอ่ะ
อืม
ใช่
ใช่ครับ
อืม
ตัวนี้เราตั้งชื่อว่าเป็น Light of Hope
อ่
อ๋
อ่าแสงแห่ง
า
อ
ความหวัง
ใช่ใช่ก็
แสงแห่งความหวัง
คือตอนที่ทำเนี่ยรู้สึกว่ามันมันโปร่ง
อืม
มันมันสว่างมันอบอุ่นมัน
อืม
อืมอืมอบอุ่นจริง
อืมอืม
ความหวัง
ใช่
อันนี้ confirm อบอุ่นจริง
ส่วนตัวสุดท้ายสีดำ
กำลังดีเราเราไม่แปลก
นี่
ทุกคนใช้ได้
นี่
อืม
และ summer
แน่นอน อืม summer ใช้ได้เอาเลย
ว่าน่าจะรอด
อืมใช่มันก็ต้องดำแหละอันเนี้ย
ให้มันดู
smoke มาก
สีดำเนี่ยตั้งชื่อว่า
อืม
Circle of Life
อ่า
เพราะตอนแรกเนี่ยไม่รู้ว่าทุกคนได้ไหมคือมันจะมีความ ความดอก
มัน
อืมอืมใช่ใช่ใช่
ความใบเขียวๆนิดๆความเกสรดอกไม้ความดาวเรือง
ทำไมเอคิดถึงแบบหนังถึงเบาะไม่รู้ไม่แน่ใจมันมีไหม
อ่า มีมี
มี
อ๋อ
มีมี
มีมี
อ๋อ
เออ
มันคือ
อ๋อ
ใช่
มันคือพวกเบิร์ช
เป็นเบาะเบาะหนังในรถอะไรเงี้ยแต่เบาะแบบเบาะแบบเบาะวินเทจนะเบาะรถนานแล้วอ่ะ
หรือว่าเป็นแบบ
อ
อืมื
ม
ถ้าจะครอบไลคือห่วงมหัดนบ ใช่
แล้วตอนสุดท้ายก็คือแบบ
คำใหญ่มากคำใหญ่มาก
ตอนนี้ตอนเนี้ยงงไปหมดละก็
มหันนก
โอ้ยโห
คือคนใช่คนคนที่ฟังก็คืองงเหมือนกันว่าอะไรนะ
ใส่คำแปล
ยิ่ง Gen Z นะคือต้องแปลไทยเป็นไทย
มันเป็น ไม่มันเป็นมันเป็นแค่
เท่าไหร่ก็ไม่ถึงฝั่งเลยอ่ะสู้ชีวิตมาก
<laughs> ห่วงมหันนก
เป็นพระมหาชนกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มันมัน
โอ้คำใหญ่มาก
แต่ดีแต่ดีนะครับแอบชอบปกติไม่ค่อยชอบหนังๆอะไรแบบนี้แต่ว่าอันนี้ อันนี้เหมือนจะชอบเหมือนกัน
ขอบคุณครับตอนแรกที่ปรุงเนี่ยเราก็ให้คุณบอย เนาะลองดมเขาบอกว่าใครจะใช้ของเธอตัวนี้คือมันใช้ยากมาก
อ่า
สำสำหรับผมสิ่งเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ยากหรือลำบากเลยสำหรับสิ่งเนี้ยอาจจะใช้ง่ายค่อนข้างง่ายสำหรับคนที่ชอบโทน
อืมอืม
smoke ด้วยซ้ำเพราะว่า
อืม
ในฐานตรงนั้นนะครับมันไม่ได้มีอะไรตึบตับที่พี่เอารู้สึกว่ามันมันใส่ลำบากเวลาเข้าผิวมันน่าจะแบบปล่อยกุยกุยสาสา
ใช่ คือมันอาจจะไม่คุ้นมันอาจจะแปลกปลอมสำหรับบางคนแต่ถ้าโดยรวมอ่ะมันไม่ใช่กลิ่นที่ดมแล้วเหนื่อย
อืม
เออมันไม่มันมันไม่ทึบมันไม่ตื้อมันไม่เหนื่อยเพียงแต่ว่ามันมีมีโน้ตบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่ามันมันไม่คุ้นเคยหรือแตกต่างเท่านั้นเองอะไร
อืม ไม่ แปลกๆอืมอืม
ใช่ครับ
เงี้ย
อืม
ซึ่งมันก็ทำงานได้ผลจริงๆมันมันรู้สึกแตกต่าง
อืม เพราะปกติเอใช้น้ำหอมง่ายมากหมายถึงว่าน้ำหอมกลิ่นง่ายๆครับไม่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยจริงๆก็ แปลกกลิ่นหมายถึงว่าถ้าเวกลิ่นอะแปลกไปแต่ว่ายังใช้ง่ายเหมือนเดิมหมายถึงว่ายังใช้ได้อยู่ยังยังเออยังอยากใช้อะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็ตัวนี้อย่างที่บอกนะ Circle of Life คือตั้งแต่มีดอกมีใบจนถึงแบบเป็นเถ้าถ่าน
อ่า
อ๋อ
ต้นจนจบ
อ๋อ
อ๋อ
สตอรี่ดี
รู้สึกมันเหมือนเป็นแบบเออ
ม่วงมหัดนม
ขอคำแปล
smoky ห่ออะไรสักอย่างเอาไว้
ม่วงทิวลิป
แล้วทีนี้ไอ้ส่วนที่อยู่ข้างในคือความสะอาดก็เลยงงว่าแบบเฮ้ยตกลงฉันจะรู้สึกกับมันยังไงดี เพราะว่ารู้สึกตอนแรกที่มันได้กลิ่นคือ
อืม
smoky มาเลย
อืมอืม
แล้วก็ leathery ตอนช่วงแบบเปิดเปิดตอนนี้ leathery ลงมาแล้ว
อืม
smoky ก็ยังอยู่แต่ว่ามันเป็นเหมือนสิ่งที่คุมอะไรบางอย่างไว้อยู่ตรงข้างในตรงกลาง
อ่าใช่
อันนี้ก็เหมาะกับคนที่แบบอยากลอง smoky หนึ่งศูนย์หนึ่ง เออที่ใช้ง่ายเริ่มเข้าวงการอันเนี้ยได้ตอนที่แมปบอกว่า
อ่าใช่
อันนี้แมปใช้ได้คือแบบแมปเธอผ่านอะไรมาสองปีของเธออะเธอผ่านมาเท่าไหร่แล้วโถ
เออ
อันนี้ก็คือเป็นสีดำที่เรารู้สึกแบบอืม
จริง ถ้าตามโครงสร้างจริงๆสิ่งเนี้ยเราเราอยากแชร์ว่ามันกี่นะมันเป็นน้ำหอมที่เรียกว่ามันเป็นน้ำหอม
อืม
contrast ครับไม่ได้สอบความรู้สึกในเวลาเดียวกันจริงๆน้ำหอมในสาย mainstream หลายๆกลิ่นเริ่มใช้ concept ประมาณนี้คือ
อืม
มันมีอันหนึงที่มืดแหละอีกอันหนึงก็สะอาดแหละแต่พอมันมาอยู่รวมกันมันให้ความรู้สึกแบบเฮ้ย
อืม อืม
อืม
มันแบบ
ใช่เพื่อให้คนใช้ไม่รู้สึกว่ามันใช้ยากขนาดนั้น
ยังไง
ใช
อืม
อื่ม
อ่ะสามตัวนี้ตัวไหนใช้ง่ายสุดครับ
โหเอยังให้สีดำ
ง่ายสุดเหรอง่ายกว่า Lavender อีกเหรอ
หรือว่าเอชอบมันไม่แน่ใจ
อ๋อ
ก็เลยก็เลยรู้รู้สึกว่าแต่เหมือนเหมือนที่บอกเมื่อกี้ว่าปกติใช้น้ำหอมง่ายอันนี้เอรู้สึกสีดำมันยังง่าย
นั่นเลย มีโพส อ่ะครับ
สำหรับเอนะ
ลองขอลอง
เป็นคุณ
สำหรับเอ
Lavender
ผู้ชาย
เออ
Lavender
เข้าใจคือถ้าสำหรับผมครับใช้ง่ายสามกลิ่นเลยประทับใจทั้งสามกลิ่นแต่ถ้าแบบ bright สุดๆ fresh สุดๆเนื้อแน่นสุดๆจะให้สีเหลือง อ่าชื่อ Light of Hope
Light of Hope
ใช่ครับ
อืม
อืมอืมแต่สีเหลือง
อันนี้ก็เรียงเหมือนกันเหลืองม่วงดำ
อืม
อืม
หลุดก็คือเอหลุด สุดๆไปเลยเหมือนกัน
อาจจะอาจจะครับอาจจะเป็นแบบฝั่งผู้ชายหน่อย
อ่า
อ่าใช่มาสคูลีนหน่อย
อ่าชอบสีดำ อืม
ผม
ต้องมีเงียบตั้งแต่ สิบนาทีที่แล้ว
อยู่ภายในใจ
หยุดนั่นน่ะสิ
ลองถ้าเรียง
นั่นน่ะสิ
ถึงล้านค
ถ้าเรียงก็ม่วงแล้วก็เหลืองแล้วก็ดำครับม่วงก็
อืม
เป็น Lavender ที่น่าสนใจเพราะปกติผมไม่ชอบเลยโนนเนี้ยก็เลยก็คือเกลียดไปทั้ง fougère ทั้ง Lavender เลยแต่ตอนเนี้ยมันแบบมีมัสมาลอง แล้วก็น่าจะแบบมันก็มีความสมดุลของมันนะถึงจะใช้
อืม
essential oil เยอะเนาะส่วนส้มก็เป็น แนว citrus ที่แบบก็ไม่ได้ไม่ได้พุ่งไม่ได้พุ่งเหมือนพวกโคโลนอย่างเช่นแบบ Citrus orange blossom neroli อะไรขนาดนั้นใช่ส่วน
คือส่วนตัวไม่ได้ลองเซตที่สองของพี่พอแต่เคยดมเซตที่หนึ่งเซตที่หนึ่งอ่ะมันแบบ นวล smooth fluffy อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยคืออยากจะบอกว่ามันคือเซตที่เป็นแบบ เหมือนติดเป็น niche ที่ไม่ได้ mass มากแล้วติด experiment นิดนึงซึ่งมันน่าสนใจมากมันมีความแบบ มันยังมันยังใช้ง่ายมันยัง smooth แหละแต่ว่ามันมีการหยอดแต้มสีสันเพื่อให้เกิดมิติของในแต่ละกลิ่นนะครับซึ่งรู้สึกว่าอันเนี้ยเดียชอบเพราะมันทำให้ ให้คือเดียไม่เคยลองเซตที่สองแต่มันทำให้แบบอย่างที่แน่หนึ่งกับสามไม่เหมือนกันเลยแล้วรู้สึกมันแบบมันสนุกอะเนี่ยมันแบบมิติและ variation ของมันอะไรเงี้ยฮะชอบอยากให้แบบได้ลองกัน
ถ้าพี่พี่อ่อมเดียได้ลองเซตที่สองจะรู้ว่าทั้งสามเซตนี้มันมี concept ที่ค่อนข้างชัดเจนในตัวของมันนะอย่างเซตที่สองจะเป็นช่วงคริสต์มาสแล้วมันคือแบบอย่างสีแดงอีเดนเนี่ยเป็นแอปเปิลสีเขียวเป็นพริกแล้ว
อืมอืม อืม
อืม
ก็สีน้ำตาลก็จะเป็นอารมณ์แบบขนมอบช่วง
อืม
อืม cinnamon
คริสต์มาสคือมันแบบเออเป๊ะมาพอดีแล้วส่วนก้อนแรกก็จะเป็นแบบ cloudy fluffy ให้ความรู้สึกแบบเบา cloud นุ่มส่วนอันเนี้ยมันก็จะแบบมาเพื่อ
อืม ตอนนี้อ่า
summer ใช่ปะมันก็เอาโน้ตที่แบบ เออมันเป็นโน้ต summer แต่ทำให้มันไม่น่าเบื่อ
น้ำลายสีดำ
ใช่
เออ อย่างตัว rose เอ้ยไม่ใช่ Lavender อย่างเงี้ย มันก็ไม่ Lavender ที่แบบว่า เออจ๋าแบบแบบ
อืม
Lavender
ตอนแรกที่กลัวมากๆคือกลัวออกมาเป็นเป็ดโปร
อ๋อ
เข้าใจ
ซึ่งเราไม่ได้จะคุ้ม
อ่า
อ่ะเข้าใจ
กับอะไรอย่างเงี้ยที่เจอในบ้านเนาะ
อ่าอ่าอ่า
เข้าใจ
ใช่ใช่ไม่ อันนี้ไม่ไม่เป็น
แอนพวกนั้นก็ใช้ Lavender เยอะเหมือนกัน
เรารู้สึกว่า
อืม
ใช่
Lavender เนี่ยเป็น Lavender ที่เก๋ เป็นผู้หญิงเก๋ไฉ
ใช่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 มันคือมันคือแบบมันคือเหมือนแบบนิสติดเก๋อะเออซึ่งซึ่งรู้สึกว่าเรารู้สึกว่ามือมันดีอะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ อีก point หนึ่งที่อยากพูดถึงสีเหลืองที่ชื่อว่า Light of Hope อะครับ เพราะว่าคือจริงๆอะเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีใครทำเหมือนแบบใช้ทำทำทำโครงเนี้ยแล้วคือเปิดด้วย citrus คมๆก่อนก่อนที่มันจะ develop ไปเป็นเหมือนแบบแลบเหมือนแบบพวก
อืม Labdanum
Labdanum หรือ citrus ติดเปรี้ยวหน่อยอะครับ มันเป็นโครงน้ำหอมแบบ fresh chypre ที่มันแบบมันมันดั้งเดิมมันมีมันมี heritage มาแล้วพอมาถึงจนปัจจุบันน่ะมันมันโครงเนี้ยมันหายไปแล้วมันกลายเป็นแบบพวกอา citrus ambroxan อย่างนั้นแทนซึ่งสิ่งเนี้ยสำหรับผมมันให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติกว่า แล้วก็ใส่ได้สบายผิวกว่าแล้วก็ในขณะเดียวกันมันหยิบยืมความฉลาดมาจากน้ำหอมยุคยุคก่อนหน้านี้ด้วยแล้วมันบิดมาได้แบบทันสมัยแอบติดมะม่วงด้วยนิดนึงประทับใจเลยโอ้โหมากๆครับ
แต่ท่านอืม
จบสวย
เออยัง
โอ
สุดๆจบสวยสุด
้ สวยสวยสุด
จริงๆยังแอบ
ๆเหมือนพิธีกรที่ทำงานมาสามสิบปี
ๆ
ปิดเบรกสวย
ยังแอบแบบ ยังแอบกับตัวสีดำเหมือนยังแอบนิดนึงว่าตอนเอ่อม็อบม็อบแบบเนี่ยเขาจะชอบกินแบบวินเทจแก่ๆนะ
แก่ๆพี่เดชแก่
จริงๆอ่ะ แต่จริงๆอ่ะจะคือจะบอกว่าอันเนี้ยไอตัวสีดำเนี่ยมันแอบคือมันแอบไปทางนั้นแต่ว่าเอเอดมเยอะแล้วเหมือนกันที่ที่ไอ้กลุ่มกลิ่นที่เขาชอบอ่ะแต่อันเนี้ยมันมีความไม่ไม่แก่แบบลุงป้าแบบขอขอโทษคือมันไม่แก่แบบลุงป้าแบบอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันแก่แบบเนี้ยแบบแบบผมเรียบ หล่อๆยังเออยังยังยังเชิ้ตยังใส่กางเกงเดฟเดฟอะไรอย่างเงี้ยยังยังเท่อะ
ยังไม่ต้องใส่ยางยืดเนาะ
อ่ะ
ๆอะไรอย่างเงี้ย
ยังใช่ยังไม่ถึงเบอร์นั้นยังแบบยังคือมันแก่แหละแต่ว่ามีความแบบเท่ยังเออยังหล่อ smart อยู่อะ
มาชัวร์มาชัวร์
อ่าอ่าอืม
อืม น่าสนใจนะตอนนี้เอ่อไอตัว smoky มันค่อนข้างลงมาแล้วแล้วมัน
มันใส่โดสมาในแบบที่กำลังแบบกำลังแบบเออ
เออกำลังแบบ
มันเอ๊ะอ่ะมันเอ๊ะเออใส่ให้เอ๊ะใช่
เอเอเอตอนเนี่ยเราผ่านไปห้าสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยแบบมันก็มันน้อยลงแล้วทีนี้มันเก๋อะมันดูแบบ
มันกำลังเอ๊ะเออ
เออมันเหมือนสีจางลงด้วย ตอนแรกเรามาแบบสีดำใช่ปะตอนนี้เป็นแบบสีเทา
อืม
ซึ่งทำให้แบบน้ำหอมโทนสีเทาสุดเหลือสิ่งที่แบบ perception เวลาเราคิดถึงน้ำหอมสีเทาเนี่ยเราไม่หาไม่ค่อยได้หาไม่ค่อยเจอเพราะว่ามันเป็นโทนแบบ
มันเหมือนตอนเจอ Gris Dior เนี่ยพอดมมันเทาตรงไหนวะ
มันเท่า
เออ
ก็ Gris Dior แต่ว่า
อ๋อเพราะเออ
เออ
มันต้องเป็น Grey Dior
แต่เพราะว่าตรงเนี้ยมันเริ่มมันเริ่มแบบสลบยวบอ่ะมันเริ่ม ash มันเลยเทาใช่ไหม
ใช่
อ่าใช่ใช่เราว่าถ้าแบบที่น่าสนใจแล้วทำแล้วรู้รู้สึกว่าเป็นแบบโอ้
เออ
creation อ่ะจะเป็นสีดำ
อืม
อืมอืมคือสล็อตแอบ
อืม
เพราะที่ที่บอกว่าน้ำปูนใสใช่ไหมที่ใส่บอกเออมันมัน ash มันแบบเออ
ชอบความ อันนั้นพ่นใส่มันแอบมีความแบบ มันแอสแล้วมันมีความแบบติด watery หน่อย
ตอนตอนดมเปิดอืมตอนดมเปิดแรกๆก็คือ
อืม
charcoal เลยมาทั้งก้อน
ใช
เออ่
แต่พอแบบสักพักคือเริ่มแบบเหมือน
ใช่ใช่ใช่ มันมันมีช่วงหนึ่งแพทรู้สึกถึงความน้ำด้วยนะ
เผาไหม้ไป
ๆใช่ใช่มันมีความนะ
เหมือนที่เราก็แบบงงน้ำปูนใส่อะไรพอดมสักพักนึงเฮ้ยเออมันมีสิ่งที่แบบคล้ายๆน้ำอยู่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 ข้างในหล่ออยู่แต่ข้างบนมันก็ยังมีรอยอวนๆเป็นแบบว่า
ใช่ใช่ ใช่ครับ
smoky
ใช่ครับ
อืม
เออเท่
ซึ่งโครงสร้างทั้งสามจะเป็น fougère หมดเลย
หุย
อืม
ถูกถูก
แล้วแล้วมี Lavender ทั้งสามตัวเลย
ใช่
อืม
แต่ปรับโดส
ใช่
ไม่นึกถึงเลยเพราะเราเกลียดฟูจา
อ๋อที่เราดมตัวแรกแล้วเราบอกว่าได้กลิ่น Lavender อ๋อ
เราเป็นช่วงบีแวคคอร์ด
อืม
เป็นช่วงที่เขาเริ่มแบบสารกำลังประกอบตัวกันขึ้นมา
กลับมาแล้ว โอ
อ๋อ
้
ใช่ครับ
อุ๊ย
ได้แรงบันดาลใจตัวนี้บอกว่าตรงๆมาจากแบรนด์ Les Indémodables เหมือนกัน
เห็น แบรนด์แบรนด์อะไรนะคะคุณเดีย
ชอบความ sincere ในระดับแบบเลสซองเดโมเดเบลอ
แบรนด์แบรนด์อะไรนะคุณแมป
Late in the summer นะ
มันก็มีหลายขวดคือแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่เขาแบบ
มันมีมันมีสีเหรอครับ
artisan มากๆ artisan มากๆอืมก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันใน
ใช่
อี พี ถัดไป
แนะนำจริงๆครับว่าสามกลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นที่แบบใช้ง่ายเราก็มีกิมมิคอะไรให้ได้ดม
อืมมีลูกเล่นทุกตัว
ใช่ใช่ใช่ไม่มีความ
ได้ดมบ้าง
new wave ไงไม่รู้อะ
ใช่ครับ
แล้วกำลังแบบ เก๋แต่ใช้ง่ายอ่ะ
ใช่ครับ
เออ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องแบบว่าอุ้ยมันต้องแบบ niche มันต้องแบบว่า artist แบบ
อื
artisan จ๋าๆไม่ใช้เลยสียิบชอบแชบชอบแชบออกไปแล้วก็เป็นคนเก๋อืม
ม ใช่ ใช่ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อแต่ชอบคำเมื่อกี้กำลังจะพูดเลยว่าถ้าเป็นคนเก๋ต้องใช้สีดำนี่นะเชียืร์
อ มแน่นอน
เราจะไม่ไปจากสี
เก๋สุด
แต่ภาพนะ
ดำเลยจะยังอยู่กับสีดำ
ไม่ไปไม่ไปเลยไม่ไปไหนเลยไม่ไปไหนเลย
ซื้อเลยไหม ซื้อเลยไหม
ไม่ไป
ไม่แต่สมมติแต่แบบ มันคงทนมากๆนะความเออมันคงทนจริงๆมันคาอยู่อย่างนั้นอ่ะอืม
มันคงทนจริง ใช่ใช่ใช่ ใช่ ประทับใจทั้งสามกลิ่นจริงๆครับ
อืมรอดู
อืม
ขอบคุณครับรอดูก็เรียกว่าเป็นเป็นเป็นภาคจบของทั้งเก้ากลิ่น
เลยพร้อมทกจ
อ่า
ในในคอลเลกชันนี้ที่ทำออกมาก็
อืม
เชื่อว่าต้องมีสักหนึ่งกลิ่นที่ทุกคนชอบอยู่ในนี้
อืม
นะครับเพราะเราเราครบแล้วทั้งทั้งทั้ง palette กลิ่น
อ่
อื
ของเรา
อื
า
ม
ม
พี่พรครับขออนุญาตถามนิดนึงละกันอาจจะไม่ได้เตรียมไว้แหละแต่ว่าหลังจากนี้ครับจะมีแผนแบบทำโปรเจกต์อื่นๆอีกไหม
ก็มีแหละจะมีแต่
เหมือนเหมือน The Lord of the Ring ใช่ไหมอันเนี้ยจบภาคหนึ่งแล้วต่อไปมีภาคสอง
เราทำได้แล้วจริงๆคือเราจริงๆแล้วตัวแบรนด์ Les Bonjours นะเริ่มจากสกินแคร์ก่อน
อ่าใช่
สกินแคร์ทำแล้วก็โอเคก็ work มันก็ run ได้นะครับมีมีแฟนคลับที่ที่เหนียวแน่นอยู่
มีการมีการกลับมา
ระดับหนึ่ง ใช่ใช่
ใช้เพราะว่าใช้จริงแล้วมันแบบให้ผลแล้วแบบมันมันช่วยเรื่องผิวดูแลผิวได้ปลอบประโลม
สายมินิมอลอ่ะ one size one one thing fits all all in one
อืม all in one จบอืม
อืม
ผู้ชายแบบจริงๆตอนแรกนึกว่าแบบจะเป็นผู้หญิงหรือ
ไม่ความจริงเราเหมาะกับผู้ชายสุดๆเลยเพราะว่ามันจึ๊บโป๊ะโป๊ะ
เตยจะมาใช้
จบจบ
จบไป
จบ
จบจบ
อืม
แค่นั้นเลย ก็ก็เริ่มจากตัวนั้นเสร็จแล้วตัวที่สองก็คือน้ำหอม
อืม
ก็อยากจะรู้ว่าเออนอกจากกูมองที่เราไม่ชอบแล้วบังเอิญว่าไปทำแล้วปรากฏว่ามันออกมาแล้วดี
ว้ายไม่ชอบกูมองเหรอ
โอ้ไม่ชอบเลย
แล้วในคอลเลกชันที่คุณทำมาทั้งหมดเนี้ยฉันชอบกูมองคุณที่สุด
ใช่หลายคนก็บอกอย่างนั้นหลายคนก็บอกอย่างนั้นก็เอ้าโอเคก็
เออ
พูดจาเป็นเจมากเลยนะเมื่อกี้นะ
จริง
แล้วพูดจาเป็นเจแบบ
ทำไมอ่ะ คือมันแบบว้าวไงแบบฮะเพิ่งรู้ว่าคุณไม่ชอบกูมองแล้วแบบอีสีน้ำตาลอีเขาโทษค่ะสีน้ำสีน้ำตาล
ไม่ไม่ไม่ใช่กูมองที่มันมีในในในตลาดเราถึงจะต้องมาทำเองของเรา
จอ
อืม
ในในแบบที่เราชอบ
เออ
อืม
ชอบมากอันนั้นคือแบบดอกจัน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 สำหรับใครที่ไม่ชอบกูมองที่หวานมากแล้วรู้สึกว่า
เนาะ
แอบได้กลิ่นโปรยๆมาตลอดเลย
ครีมนมนัวเธอไปเลยสีน้ำตาลของเขาคือแบบ <gasps> I love แล้วคือปกติอะเราจะชอบพกไวออลไปหาญาติแฟนที่ต่างประเทศแล้วพัดก็จะแจกเขา อันนั้นเป็นหลอดเดียวที่แบบไม่ห้ามแตะทุกคนจะชอบแล้วไม่
แล้วให้ให้ได้เขาให้เขาได้ลองไหมครับ
ให้เขาได้ลองทุกคนก็ก็ชอบต่างกันไปนะคะ แล้วก็แปลกใจนะที่แบบหลายคนก็ชอบพริก เออ
ตัวพริกนี่ super niche
ฝรั่งชอบพริก เออ นั่นสิก็แปลกใจเหมือนกันแล้วก็ถ้าเป็นเยาวรุ่นหน่อยจะเป็นชอบแอปเปิลกัน
พริกเขียว
อืม
ตัวนั้น amber หนักมาก
อืม
<laughs> ใช่ เด็กๆชอบเด็กๆชอบ
ใช่ก็ตามยุคตามตามวัยซึ่งพอมาเป็นสามสี่สุดท้ายปุ๊บมันก็เลยต้องพยายามหาอะไรที่มันแบบ ที่เรายังไม่ได้ทำ
อืม
ออกมาให้ครบ
อ่าครบ
อืม
แล้วพอครบครับก็โอเคทำได้แล้วจบ
อืม จบ
อืม
complete
จบภาคแรก
อืม
ภาคแรก
อืม
ถัดไปก็ คิดว่าน่าจะทำอะไร
เอ่อองค์สอง Act ทู
มีมี
อ่ะเดี๋ยวรอเราดูติดตามต่อไปดีกว่า
อืม
ปิดเดือนไหนคะจอบไหม
อันนี้ก็คงมามาทางซัมเมอร์แน่นอน
ทันซัมเมอร์
อืม
ครับ
แล้วเราเราเอ่อ Act ทูนี่น่าจะมาประมาณปลายปีเหรอคะหรือยังไง
รอดูก่อน
รอดูก่อนอ่า
นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกับ Paul's Selection และเพื่อนๆใน อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
ับ
บ ขอบคุณ